หลักเกณฑ์ทั่วไปเป็นหลักเกณฑ์กว้างๆนะคะสำหรับการประเมินคุณภาพงานวิจัยจะมีหลักเกณฑ์อยู่2หลัก เขาบอกว่างานวิจัยที่ดีที่มีคุณภาพเนี่ยนะเราสามารถดูได้จาก2ประเด็น ประเด็นแรกคือดูจากความเที่ยงตรงภายใน คือ internal validity internal คือภายใน คำที่ว่าภายในคือภายในไหนคะ มีใครลองอ่านมาแล้วบ้างมีไหมเอ่ย เดี๋ยวขอดูหน้าคนขยันหน่อยอันนี้ครูส่งสไลด์ให้อาจารย์ปอไปอาจารย์ปอก็ส่งให้พวกเราแล้วใช่ไหม บางคนอาจจะปริ้นออกมาบางคนอาจจะไม่ได้ปริ้นมีใครได้ save ไว้แล้วก็เปิดอ่านมาบ้างแล้วมีไหมคะ สามารถอวดเพื่อนได้นะเปิดไมค์แล้วยกมือบอกเพื่อนได้นะคะว่าเราอ่านมาแล้วล่วงหน้ามีไหม ไม่มีอะคะส่วนใหญ่ทำแบบไหนอะคะ หรือว่ารอเซอร์ไพรส์ก่อน
อ่านมาแค่นิดเดียวหน่อยครับผม
<laughs> แบบไหน อะ save เก็บไว้ก่อนเหรอคะ
ครับผมก็เก็บอ่านแค่นิดเดียวเองครับผม
ดูมาก่อนไม่เป็นไรอ่านนิดเดียวก็ถือยังโอเคนะยังใช้ได้อยู่บางคนปริ้นออกมาได้หมดเลยทุกรูปแบบอันนี้ลองถามเผื่อใครอ่านมาแล้วไงจะได้ตอบครูได้นะคะ ทีนี้กลับมาต่อไอ้ประเด็นแรกที่ว่างานวิจัยเรามันต้องมีความเที่ยงตรงภายในครูจะให้เราทายว่าคำว่าภายในเนี่ยมันคือภายในอะไร เดา การเดาบ่อยๆจะทำให้เรามี skill ในการเดา เราก็จะเดาข้อสอบถูกมีหลักการในการเดามากขึ้น
มันก็เขาเรียกอะไรมันก็ต้องมีความสัมพันธ์ทางในเรื่องของเรื่องตัวแปรต้นและตัวแปรตามเนี่ยครับ
คือมันต้องมีความอะไรอะมีความเชื่อถือได้ใช่ไหมว่าความสัมพันธ์ของตัวแปรในงานของเรามันสัมพันธ์กันจริงๆใช่อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งในนั้น
ครับ
มีอะไรไหมคะเที่ยงตรงภายใน แสดงว่าเที่ยงตรงภายในกำลังจะบอกว่าอะไรมันคือคุณภาพภายในงานของเรานี่แหละคำว่าภายในคำนี้นะ internal validity คือเที่ยงตรงภายในภายในไหนก็ภายในงานของเรานี่แหละแปลว่าอะไรแปลว่างานของเราเนี่ยมีกระบวนการข้างใน ที่เชื่อถือได้ว่ามันสมเหตุสมผลกันตัวแปรมันก็สัมพันธ์กันจริงๆนะมีการรีวิวมาอย่างดีแล้วมีความเชื่อถือได้ว่าที่เรารีวิวมาเนี่ยตัวแปรมันสัมพันธ์มันส่งผลถึงกันหรือใครพัฒนานวัตกรรมไอ้เจ้านวัตกรรมตัวนั้นเนี่ยก็ถูกออกแบบมาอย่างดี ถูกเอามาใช้ในกระบวนการวิจัยอย่างสมเหตุสมผลอย่างถูกต้องตามหลักการ แบบนี้มันทำให้คนอ่านเขามาดูเขาก็เชื่อถือได้ว่าอ๋อผลลัพธ์จากการวิจัยของเราเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการภายในที่มันเชื่อถือได้ อันนี้เขาเรียกว่าเที่ยงตรงภายใน นะคะเกิดจากกระบวนการของเราในการดีไซน์งานวิจัยออกแบบกระบวนการต่างๆได้ดีนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ภายในไปแล้ว คราวนี้ก็เลยเป็นความเที่ยงตรงภายนอกบ้าง เดาได้ไหมคะว่าเที่ยงตรงภายนอกมันหมายถึงภายนอกไหน
มันน่าจะเป็นในเรื่องของประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างที่เราไปทำเนี่ยครับ
มันหมายถึงประชากรและกลุ่มตัวอย่างที่เราไปทำ นั่นคืออะไร คำว่าภายนอกหรือ external validity คือความเที่ยงตรงภายนอก ภายนอกที่ว่าคือภายนอกงานวิจัยของเรา เมื่อกี้ภายในถูกไหม ภายในแปลว่าเชื่อได้ว่ากระบวนการข้างในไอตอนทำเนี่ยมันโอเคทั้งหมดเลย มันถูกต้องตามหลักการ ตัวแปรสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี มีการควบคุม ตัวแปรแทรกซ้อนนู่นนี่นั่นอย่างดี ผลลัพธ์เลยเชื่อถือได้ นี่คือเกิดจากกระบวนการภายใน ถ้าอยากให้งานเรามันมีความเที่ยงตรงภายนอกด้วย ก็ต้องไปดูที่การเลือกกลุ่มตัวอย่างของเรา กลุ่มตัวอย่างของเราต้องมีความหลากหลาย ครอบคลุมให้มากที่สุด เพื่อที่ว่าอะไรคะ งานอื่นๆ เขาก็จะได้หยิบเอางานเราไปอ้างอิงงานเขาได้ เพราะงานเขาอาจจะมีลักษณะบางอย่างที่ทำไมคะ ที่มันสอดคล้องกับกลุ่มตัวอย่างที่เราเก็บไปเหมือนกัน นั้นความเที่ยงตรงภายนอกก็คือความเชื่อถือได้ว่างานของเราเนี่ยสามารถนำไปอ้างอิง สู่ลักษณะอื่นๆได้อีก เพราะฉะนั้นความเที่ยงตรงภายนอกจึงมีผลโดยตรงกับการเลือกกลุ่มตัวอย่าง นะคะ วิธีการในการกำหนดประชากร วิธีการในการสุ่มตัวอย่าง ถ้าเราสุ่มตัวอย่างแบบครอบคลุม กระจัดกระจาย อย่างเงี้ยค่ะ ความหลากหลายมันเยอะ เพราะฉะนั้นงานวิจัยอื่นๆที่เขาอยากจะทำคล้ายๆกับเรา เขาก็สามารถมาอ้างอิงของเราไปใช้ในงานเขาได้ด้วย เพราะกลุ่มตัวอย่างเขาอาจจะเหมือนลักษณะของงานในกลุ่มตัวอย่างที่เราศึกษาอยู่ก็เป็นไปได้ แบบนี้นะคะ นั้นการศึกษาตัวอย่างจึงสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นพอดูจาก internal กับ external แล้ว internal คือกระบวนการข้างใน ถูกไหม นั้นงานวิจัยของพวกเรา ครูเดาว่างานวิจัยพวกเราส่วนใหญ่จะเป็นวิจัยเชิงทดลองไหมคะ น่าจะเป็นแนวนั้นไหมอ่ะ เพราะเห็นของเราเป็นพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา ถ้างานวิจัยของพวกเราที่เป็นเชิงทดลอง มีไหมคะ
มัน บางคนก็ไม่ใช่ ทดลองนวัตกรรมอย่างเดียวอาจจะเป็นพัฒนาในเรื่องของเขาเรียกมันไอเรื่องอย่างอื่นเช่น บรรยากาศของการเรียนรู้เนี่ยครับมันก็ไม่ใช่
อ๋อ มีหลากหลายถูกไหมนั้นครูยกตัวอย่าง
หลากหลาย
เช่น ถ้าใครทำวิจัยเชิงทดลอง นั้นครูแบ่งเป็น2กลุ่มนะ กลุ่มที่ทำวิจัยเชิงทดลอง กับกลุ่มเชิงที่ไปศึกษาหรือพัฒนาสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ สมมุติแบบนี้นะคะ
ครับ
ถ้ากลุ่มแรก กลุ่มที่ทำวิจัยเชิงทดลองเนี่ย แน่นอนถ้าเขาจะทดลองอะไรก็ตาม เช่น จะใส่ทรีทเมนต์อะไรลงไปในงานวิจัยของเขา เขาต้องมั่นใจได้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ต้องมาจากทรีทเมนต์ของเขาใช่ไม่ใช่ ถูกไหมถึงจะมั่นใจได้ไม่ใช่แบบว่าเราใส่ทรีทเมนต์ไปแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าเอ๊ะเราก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีเพราะว่ามีปัจจัยแทรกซ้อนเยอะไม่ได้นะคะนั้นถ้าเราทำวิจัยเชิงทดลองเราต้องมีกระบวนการที่ทำให้ผู้อ่านเขามั่นใจได้ว่า ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในงานของเราเป็นผลอันเนื่องมาจากกระบวนการในการทำวิจัยของเรา นั้นใครที่ทำงานวิจัยเชิงทดลองเนี่ยควรจะต้องมี internal validity ให้มากๆผู้อ่านจะได้เชื่อถือได้ว่า treatment ของเราหรือนวัตกรรมเราเนี่ยมันดีจริงๆนะ มันทำให้เด็กเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ แบบนี้ แต่ถ้าใครที่ทำวิจัยประเภทเชิงสำรวจหรือพัฒนาสภาพแวดล้อม นะคะแบบนี้ แสดงว่าการเก็บข้อมูลเนี่ยอาจจะเก็บในเชิงกว้างถูกไหมเพื่อดูความคิดเห็นดูความพึงพอใจ นั้นถ้าจะดูความคิดเห็นหรือดูความพึงพอใจเราจะไปศึกษากับคนเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มบางคนบางพวกอันเนี้ยดีไม่ดี ไม่ดีเนาะเราควรต้องศึกษาให้กว้างๆนั้นการกำหนดประชากรและกลุ่มตัวอย่างจะมีผลอย่างมากถ้าใครทำวิจัยที่เป็นเชิงสำรวจ และถ้าเราสุ่มกลุ่มตัวอย่างได้ดีมีลักษณะกระจายครอบคลุมประชากรทั้งหมดได้เนี่ยนะคะงานเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า external validity เพราะว่าอะไรเวลาที่งานวิจัยคนอื่นที่จะทำตามหลังเราเขาบอกเขาอยากทำลักษณะแบบนี้อยากจะศึกษาสภาพบ้าง เขาก็มาดูแล้วเอ๊ะงานของเราเนี่ยเก็บตัวอย่างไว้ครอบคลุมมากเลย นั้นเป็นไปได้ที่มันจะเป็นจริงในงานของเขาด้วยเขาก็จะหยิบงานเราไปอ้างอิงในงานของเขาเช่นเดียวกัน แบบนี้งานเราจะมี external แหละคือ เราสามารถอ้างอิงไปสู่งานอื่นๆภายนอกงานวิจัยได้มากมาย แบบนี้และนี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้งานมีคุณภาพนะคะแบ่งเป็น2หลักเกณฑ์ง่ายๆคือ internal ภายในตัวเองกับ external คือชาวบ้านก็ยังมาเชื่อถืองานเราด้วยก็จะอ้างอิงงานเราได้ อย่างเงี้ยนะคะ เอาละ